สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1 1.Asia ไปติดตามข่าวนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเยือนไทยกันบ้าง ล่าสุดนะครับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้เยือนไทยและร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลง 3 ฉบับด้วยกัน พร้อมแถลงข่าวร่วมมุ่งยกระดับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ไทยญี่ปุ่นอย่างรอบด้านและครอบคลุม พัฒนาร่วมมือทั้งอนุภูมิภาคและภูมิภาค หนุนไทยพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลง 3 ฉบับ พร้อมกล่าวถ้อยแถลงในแถลงข่าวร่วมกับนายคิชิดะ ฟูมิโอะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นในโอกาสเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาลไทย ภายหลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าวร่วม โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวสรุปสาระสำคัญดังนี้ นายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลง 3 ฉบับได้แก่ 1. หนังสือแลกเปลี่ยนว่าด้วยความร่วมมือทางการเงินระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลญี่ปุ่น 2. ความตกลงว่าด้วยการมอบยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศระหว่างรัฐบาลประเทศญี่ปุ่นกับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย 3. หนังสือแลกเปลี่ยนว่าด้วยความช่วยเหลือแบบให้เปล่าของรัฐบาลญี่ปุ่นภายใต้โครงการสนับสนุนเร่งด่วนสำหรับการรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 ทั้งนี้จากการหารือร่วมกันระหว่างนายกรัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นทั้งสองฝ่ายได้หารือประเด็นสำคัญร่วมกัน 6 ประเด็นดังนี้ 1. การพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในโอกาสครบรอบ 135 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตและครบรอบ 10 ปีหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยญี่ปุ่นในปีนี้ ทั้งสองฝ่ายจะยกระดับความสัมพันธ์จากหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านต่อไป 2. การเสริมสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจสู่อนาคต ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะเสริมสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยกับญี่ปุ่นให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยอยู่ระหว่างการจัดทำร่างแผนยุทธศาสตร์ร่วมมือด้านเศรษฐกิจในการพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในระยะ 5 ปี โดยหนึ่งในประเด็นที่ทั้งไทยและญี่ปุ่นให้ความสำคัญคือการเพิ่มความเชื่อมโยงด้านซัพพลายเชนให้ครอบคลุมสาขาต่างๆมากขึ้นตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ เช่นเศรษฐกิจ BCG หรือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะ เทคโนโลยีการโทรคมนาคมสื่อสาร 5G ความร่วมมือในด้านปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์ การพัฒนายานยนต์ที่ใช้พลังงานสะอาด และชิ้นส่วนอุปกรณ์ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และความร่วมมือด้านวิจัยและค้นคว้า รวมถึงการตั้งศูนย์ฝึกอาชีพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของประชาชนไทย 3. การเสริมสร้างความร่วมมือเพื่อฟื้นฟูประเทศจากสถานการณ์โควิด -19 นายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณรัฐบาลญี่ปุ่นที่มอบความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆแก่ไทย โดยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะเสริมสร้างความร่วมมือด้านสาธารณสุขระหว่างกันให้มากขึ้น เพื่อรับมือกับโรคอุบัติใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รวมทั้งส่งเสริมให้ผ่อนคลายมาตรการการเข้าประเทศเป็นลำดับตามสถานการณ์โควิด -19 เพื่อให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายได้เดินทางไปมาหาสู่กันได้มากขึ้น 4. การเสริมสร้างความร่วมมือด้านกลาโหม ความมั่นคง และการยุติธรรม ทั้งสองฝ่ายยินดีที่ร่วมมือในด้านกลาโหม และความมั่นคงระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศ และการลงทุนจากญี่ปุ่นในอุตสาหกรรมดังกล่าว ซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายที่สำคัญของไทย 5. การเสริมสร้างความร่วมมือในการพัฒนาอนุภูมิภาคและภูมิภาค ทั้งสองฝ่ายยินดีกับความเป็นหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาระหว่างไทยกับญี่ปุ่น และมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความร่วมมือในด้านการพัฒนาระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในประเทศที่ 3 พร้อมทั้งจะร่วมมือการพัฒนาอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง เพื่อส่งเสริมให้อนุภูมิภาคนี้เติบโตและก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างยั่งยืน ภายใต้กรอบความร่วมมือแม่โขงญี่ปุ่น และกรอบ ACMECS ในส่วนของความร่วมมือภายใต้กรอบอาเซียน ไทยในฐานะประเทศผู้ประสานงาน ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่น ยืนยันความพร้อมที่จะประสานงานความร่วมมือในทุกด้าน ซึ่งรวมถึงการเสริมสร้างความร่วมมือในสาขาที่สำคัญ ภายใต้มุมมองของอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิกหรือ AOIP และการเชื่อมโยงระหว่าง AOIP กับมุมมองอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างของญี่ปุ่นหรือ FOIP อีกทั้งนายกรัฐมนตรีได้ยืนยันความพร้อมของไทย ในการเป็นที่ตั้งของศูนย์อาเซียน ด้านภาวะฉุกเฉิน ทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่ พร้อมกล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นสำหรับการสนับสนุนวาระการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยในปีนี้ ภายใต้หัวข้อ Open Connect and Balance ซึ่งนายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะต้อนรับการเยือนไทยของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นอีกครั้ง ในวันที่ 18-19 พฤศจิกายนนี้เพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเอเปก 6. การเสริมสร้างความร่วมมือเพื่อรับมือกับสถานการณ์ภูมิภาคและระหว่างประเทศ ทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในภูมิภาคและระหว่างประเทศที่สำคัญ เช่น สถานการณ์ในยูเครน สำหรับสถานการณ์ในยูเครนไทยและญี่ปุ่น ย้ำถึงหลักการเคารพบูรณภาพแห่งดินแดน กฎหมายระหว่างประเทศ และกฎบัตรสหประชาชาติ โดยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยุติการใช้ความรุนแรง และใช้ความยับยั้งชั่งใจอย่างถึงที่สุด โดยไทยได้เสนอแนวทางคล้ายกันนี้ ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งในเมียนมา โดยให้ความสำคัญกับการให้ความช่วยเหลือ ด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนเมียนมาด้วย นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าผลการหารือในครั้งนี้ สะท้อนถึงความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยและญี่ปุ่นอย่างรอบด้านและครอบคลุม พร้อมเน้นย้ำว่ารัฐบาลไทยพร้อมทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับรัฐบาลญี่ปุ่น เพื่อสานต่อผลลัพธ์ของการเยือนครั้งนี้ ให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรม เพื่อประโยชน์แก่ประเทศและประชาชนไทยญี่ปุ่น รวมถึงภูมิภาคโดยรวมต่อไป ครับไทยและญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์กันมายาวนาน โดยเฉพาะไทยเป็นแหล่งลงทุนที่สำคัญของญี่ปุ่น แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากจีนกำลังเข้ามามีบทบาทในประเทศแถบนี้มากขึ้น และกำลังกลายเป็นภัยคุกคามต่อบทบาทของญี่ปุ่นในภูมิภาคนี้ ดังนั้นการจับมือกับไทยซึ่งเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากญี่ปุ่นต้องการกลับเข้ามามีบทบาทในที่นี่ และต้องการที่จะคานอำนาจกับจีนครับ